ทำไม ยู เจ น่า sell นะครับ ราคามันสร้างแนวต้านขึ้นมานะครับเนี่ย สร้างแนวต้านแถวนี้เห็นไหมหนึ่งห้าศูนย์อย่างเงี้ยแล้วราคามันไม่ผ่านแนวต้าน ก็มีโอกาสที่จะลงนะครับ ลงมาปุ๊บ demand นี้เดี๋ยวรอก่อนว่าเป็นยังไง เดี๋ยวต้องรอ confirm ก่อนนะตรงนี้ คือจุด sell ของ ยู เจ อ่ะคือในโซนนี้นะครับ ในโซนนี้เนาะนะครับ จุด buy ที่ดีก็คือโซนนี้ เนี่ย ยู เจ จะมองลงปึ๊บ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 นะครับ จังหวะลงถ้าเกิดมันลงสวยๆ ก็หาจังหวะเด้ง sell ได้เหมือนกันนะครับจริงๆเทรนเนี้ยรอย่อ buy นะ ถ้าเราเล่นตามเทรนใหญ่นะ เวลาเราเล่นเราเทรดตามเทรนใหญ่นะครับ เนี่ยเทรนใหญ่ขึ้น ถ้าคุณจะรอชัวร์ๆเลย คุณรอย่อ buy โซนนี้ไอเนี้ยคือชัวร์เออนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับเนาะ แต่ว่าเนี่ย pattern ตรงเนี้ยมันบอกว่าเราสามารถลักไก่ได้ sell ได้ เออ sell ได้ในโซนนี้นะครับ เพราะว่า เอส แอล มันใกล้เนาะ ถ้าเข้าในนี้เนาะ เอส แอล จะสัก สามสี่ร้อย จุดเองนะครับเนาะ